สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
บอกว่าเอาหน้ามันให้มันแล้วก่อน
บีบเลือด
เทลงมานี่คือบุญบ้ายแท้ เอาเทลง
เทหลายไหมนี่
ไปอีกจองหนึ่งพอดี อีกจองหนึ่งเครื่องคองพอ
หนึ่ง
นี่ใส่น้ำตาลเนี่ยนี่จะว่า
หน้าบักหน้ามาสั่น
ผงนัวผงนัวน้ำมัน
นี่น้ำมะนาว
น้ำมะนาวขวด
ธรรมชาติบอ
อ่ะเอาอันนี้ดีกว่าอันนี้
เอาบีบใส่เบ็ดเออเทอย่างเมื่อกี้
โอ้ยมือบ่ไว้ใจมือบ่ไว้ใจมือ
โอ้ยผมล้างมือแล้วดิน่ะ
เมื่อไรดอก แต่เมื่อกี้ที่แกขีดดังอยู่
แค่กี่หนังอยู่ไหน
อยู่
ผมเลี่ยออกแล้ว
พี่น้องใคร
ถุงมือบ่มีเลย
มันสำอางสำอางตัวพออันนี้
เพื่อนเป็นไหน
นี่พ่อใหญ่สำอาง
ซ่อนกลางที่ไม่ได้กินเราไปแก้วแรกไม่ได้ซ่อนกลางแก้วที่สาม
นี่แหละ
ช้อนกลางเมามาก็ช้อนกลางเหมือนเดิม
มาลงโครงกลางเดิมมาลงโครงกลาง
ตกไปไหนสามเปี้ยงตกไปนี่
เดี๋ยวจังซิม
เอาผมเทลงมา
ผงนัวผงนัวน้ำตาลอย่าฝ่าใส่
น้ำตาล น้ำตาลไม่ต้องใส่เลย
เพราะน้ำมัน
ใช่ใช่
เทลงเทลงเลยนี่
เทบึ้มแหม่อุ้มน้ำ
เทลงมา
โอ้
อย่าง
โอ้ยพากันห้องให้หนัง
เอาน้ำปลามานิดนึงมันมีความหอม
แต่ย้อนว่ากันว่าผมลนผมลน
ซิมก่อนบอ
นิดนึง โอ้ยใส่อีก เออโอ้
อย่ามัน
บ่ได้ค้นดอกว่ามันอันนี้แล้ว
เค็ม
พี่น้องเบิ่ง 7-8 พันตัวนั้น
แต่ว่า โว้ว
มันหอดมือเด้อ
เดี๋ยวมันถอดมูล
เอาคือจะ คือว่าไปหาหมอมา
เออบอกเรื่องหมอก่อน
หมออย่างอีกหมอใดในทางใด
หมอทำหมอลำ
หมอว่าอาการเริ่มต้นกระดูกข้อเข่าเสื่อม
อ๋อ
มันได้เมียท่าหน่อยก็ไม่ปวดเข่า
ยายิ้มให้น้องน้ามันจะโฟนแล้วนี่
เอ้ยไหนคนใด
คันคอยเสื่อมปกติสีบ่ย่างเป็นร้อยผลตี
โอ้ยผมแข็งแรงปึงปังดึงดังอยู่นี่
เมื่อไปแล้ว
แซ่บไหม
แหนมอร่อยมากแหนมช็อปเปอร์หรอ
โอ้พ่อค้าขายแหม่มแหม
เอ
ช่วงนี้ผมมีงานเริ่มพักเอาแหนมมาขายแล้ว
อืม
แปลว่า
แปลว่ารู้ตัวแล้วไง
มันปลาแดกเนี่ยคือหอมแบบปลาแดก
เข้านะ
ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวพี่น้องปลาแดกสิริพันธ์รสแซ่บเด้อกินคู่ควรคู่รัวเรือนคู่เกลือนกับทุกครัวเรือน
อืม โอ้ยน่ะจะมาอยู่ไก่ผมหลายมันก็
แซ่บร้อนบอซี่ร้อนบอนะ
แซ่บแล้ว
เอาสำหรับ
ตอนบ้านสุ่มอยู่
บอสุกกับบีบใส่อีก ผักนางอ่างย่า
เอามา ใส่ไหมหรือพอดีเนาะ
ไม่
ผักนั่งบางงา
เอาก็ใส่หน่อยเนี่ย
เขาสิย้ำเอาเองเขาอยากย้ำบอเซอร์
เย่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 บ่แสบ
เอา
คือบ่หลง
อืม
เอาพนมมือ
อืม
มะเขือเทศเจ้
สวัสดีค่ะคนหล่อ
ประเทศ
บายบายเจอกันพรุ่งนี้ลูก
ครับ
บ้านไหนออกบ้านไหนนี่ดอกยายฟ้าโพดเด้อเสื้อไผ่
อืม
หาขโมยอยู่นั่น
เสื้อไผ่อีหยังอีก
เสื้อผ้าอีกแล้ว
เพื่อผ้าอีกแล้ว
เสื้อไผ่แหม่เขามีเสื้อไผ่อยู่
อืม
อ่าสีสันคือสวยงามแต่ว่า อาจารย์
ฟาดคนผู้เบิ่งหลายไก่สิฮอดหมื่นน่ะตัวนี้7,000เตือนล่ะ
ของเขาเนี่ยใช่แท้ เอาช้อน
สวัสดีครับ ว่าเสียงคือขึ้นดังฮอนฮวนใช่ไหม
ปิดอันนี้ด้วยปิดอันนี้ด้วยปิดอันนี้
นัวไฮ
เอาละบ่เอาละบ่
เอาแล้วอาจารย์มาอาจารย์ใหญ่มากคุณ ปิดเอาเหนียวนะ
อันยกอันนี้ออกเนี่ยเป็น
ปิดยกออก
ถอดปลั๊กออก
รับมานี่
กันหนาบ่นี่
เดี๋ยวว่างลง
เฮียมัดในเฮียอยู่
ว่างใส่จานมาสิ
โอ้
โอ้
เปิด
เพิ่นให้มาให้มืดอยู่
ยาว
ใครทำ ใครเป็นคนท
อีแพน
โอ้ย
คือแพงละ
เค้กพายุมาแล้วค่ะนะ
อีแพงเค้ก
แพงล่าลังสีก
อืม
พายุแม่ราคาใครค่าตีอีแพงล่าลังสิตมึงดูกูไหมอีแพงล่าลังสิตอีฉังลาง
อืม
แม่งเกินงงกูไปตั้งห้าหลายหมื่นเลยนะแต่ได้คืนอยู่
โอ้ยเกิดเกิดอะไรวะ
คิดถึงจางมาดู
คิดถึงจังแพนด้าลังสิตน่ะ
โอ้ยกับบด เอ้า
เทก่อนเอา
อุ๊ยเขาเด่นสวยงามนี่
อ๋อ
กล่องมาอยู่หัน
ศึกษาไปเขาจะพิจารณาอาจารย์ซิมศึกษาใบกล้อง
อ๋อเหรอ
โอ้ยบุหูจักอันไหนออกสื่อออกอย่างทำพ่อมถือเขาดาประเทศ
อ๋อ เยอะ โอ้ยเนาะ
อย่าหัวอะไรพง
ศึกษา ศึกษาดูงานไว้นี่
ศึกษาดูงานในนี่เวลาเขาเห็นอย่างลงไปนี่เห็นบอนั่นื
อ ม
ยำตีนไก่
ถึงแม้เราจะลำบากแต่ว่าออกสื่อต้องดูดีได้ไหมนี่เราอาจจะเทยากนี่
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ